ละครสั้น FC เรื่อง คุณลูกฝาแฝด ตามไปดูกันเลยจ้า โบ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเลี้ยงลูกสาวฝาแฝดมาตั้งแต่เกิด พ่อของเด็กได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ลูกสาวของเธอมีชื่อว่า ใบบัวกับใบหม่อน แม่คะทำไมหนูชื่อใบบัวล่ะคะแม่ทำไมหนูไม่ชื่อใบหม่อน นั่นน่ะสิคะแม่ทำไมหนูไม่ชื่อใบหม่อนทำไมหนูชื่อใบบัว มันก็พูดยากเหมือนกันนะลูก แม่ก็ตั้งชื่อให้มันคล้องกับแม่ แล้วก็คล้องกับลูกไง แม่คะ หนูเบื่ออาหารญี่ปุ่นมากๆเลย หนูอยากกินส้มตำ ไม่ ฉันน่ะอยากกิน ครั้งหน้าเธอให้กินก็แล้วกันนะ ใบหม่อน อะไรกันเนี่ย แม่ลำเอียงที่สุดเลย หนูกินแต่ซูชิ หน้าหนูจะเป็นซูชิอยู่แล้วนะคะเนี่ย จ้า แม่คะ อะไรล่ะลูก วันนี้หนูอยากทำผมสีแดงได้ไหมคะแม่ ไม่ได้ ทำไมล่ะคะแม่ เอาสีเรียบร้อยเรียบร้อยก็พอนะลูก คุณผู้หญิงคะ เอาทรงไหนดีคะ ตัดหน้ามาก็พอจ้ะ แม่คะ หนูอยากได้สีม่วง ฉันอยากได้สีเขียว เฮ้ย นี่เด็กๆ อย่าเสียงดังสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่เขาก็ตีให้หรอก ทั้งสองคนเป็นเด็กน่ารัก ถึงแม้ว่าจะดื้อไปบ้าง ตอนนี้ทั้งคู่อายุได้8 ขวบแล้ว แม่คะ แม่เลี้ยงพวกเราไม่เหนื่อยเหรอคะ ทำไมแม่ไม่มี พ่อใหม่ให้หนูล่ะคะแม่ นี่ เล่นๆไปเถอะหน้า <sighs> แม่ ถอนหายใจทำไมคะ หรือว่าแม่อยากมี หรือว่าแม่ลืมพ่อไม่ได้ เกิดมาหนูก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะคะแม่ โบอยากจะบอกลูกสาวว่า แม่เองก็เห็นหน้าพ่อไม่ชัด เห็นเฉพาะวันแต่งวันเดียว แล้วพ่อก็ถูกรถชนตาย เฮ้ย ทิ้งฉันไว้แบบนี้ น่าเศร้าจริงๆ เกิดมาทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ แม่คะ แม่คิดอะไรอยู่คะ หนูว่าแม่หาพ่อใหม่ให้พวกเราดีกว่านะคะ แล้วลูกๆไม่กลัวพ่อใหม่เขาตีลูกเหรอ นั่นน่ะสิ ถ้าพ่อใหม่ตีพวกเราจะทำยังไงฮะ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นน่ะสิ แม่ก็เลยไม่มีพ่อใหม่ ให้พวกลูกๆไง แม่เลี้ยงลูกๆได้เข้าใจหรือเปล่า ค่ะแม่ แต่หนูอยากให้แม่มีความสุขนี่คะ ทุกวันนี้แม่ก็มีความสุขอยู่แล้ว แม่อยู่กับลูก ความสุขล้นๆเลยแหละ ดูสิเนี่ย แน่นจนแม่หายใจไม่ออกแล้วเข้าใจป่ะลูก เฮ้ย แม่คะกินเสร็จแล้วกลับบ้านกันเลยได้ไหมคะเนี่ยหนูร้อนไปหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่อย่าไปกินไอติม อยากไปกินไอติมแม่คะ กินเสร็จแล้วไปกินไอติมต่อได้ไหม ไม่ หนูอยากกลับบ้าน โอเคโอเค เดี๋ยวแม่ไปซื้อไอติมที่มินิมาร์ทให้ก็แล้วกัน เข้าใจไหม ก็ได้ค่ะแม่ เห็นว่าวันนี้แม่พาไปเที่ยวหลายที่แล้ว หนูจะไม่งอแง และหนูก็จะไม่ดื้อ เป็นเด็กดีนะคะแม่ เก่งมากจ้ะลูก แค่นี้แม่ก็มีความสุขมากๆแล้ว เฮ้ย พรุ่งนี้ตาเราได้นอนกับแม่ ดีจังเลย วันนี้ฉันได้นอนกับแม่ ส่วนพี่นอนคนเดียว <laughs> แม่คะกอดหนูแน่นๆหน่อยสิคะแม่ จ้าลูก โถเอ้ย พรุ่งนี้ฉันก็ได้นอน แม่ ทำไมไม่ทำเตียงให้มันติดกันหน่อยล่ะคะเนี่ย จะได้นอน3 คน นอนคนเดียวก็ได้ ชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว กับลูกสาวฝาแฝด มีความสุขมากๆ เธอทำงานเป็นพยาบาล แต่จริงๆแล้ว เธอก็มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ แม่คะ ลุกมาทำไมแต่เช้าคะเนี่ย ไปวิ่ง อ๋อ ไปวิ่ง ไม่ หนูร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงต้องไปนะจ๊ะ ไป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  พยากรณ์บอกว่าวันนี้ฝนจะตก ห้ามออกไปวิ่งเด็ดขาดนะคะแม่ มรสุมจะเข้า ไปเถอะน่า อย่างงอแง ตามแม่มา แม่คะรองเท้าล่ะ เท้าอะติดพื้นบ้างก็ได้ลูก จะได้บริหาร แม่มั่ว จริงๆ สวัสดีค่ะ คุณป้า สวัสดีจ้า ไปเร็วๆ แม่ นั่นไง หนูบอกแล้วว่าฝนจะตก ฝนจะตก แม่ก็ไม่เชื่อ จ้า แม่ขอโทษกันแล้วกันนะ ไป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 กลับบ้านกัน แม่จะชดเชยด้วยการทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินนะ เข้าใจไหม หืม แม่เนี่ยตลอดเลย วันหลังหัดเชื่อหนูบ้างก็ได้นะคะแม่ จ้า ลูกสาวตัวแสบของแม่ ไปไปไปเข้าบ้านกัน แม่คะกลับมาแล้วเหรอคะ จ้า ไปไปไปกินข้าวกัน แม่คะ ว่ายังไงจ๊ะลูก พรุ่งนี้แม่ไปนัดบอร์ดได้ไหมคะ แม่บอกไปแล้วไงว่าแม่ไม่ไป แต่ว่า แม่มีกิจกรรมให้พวกเราด้วยนะ แม่คะ ทำไมแต่งตัวให้หนูปัญญาอ่อนจังคะเนี่ยแม่ หนูไม่อยากมาที่นี่เลย3 คนค่ะ 150 ค่ะ แม่คะหนูอายคนนะคะแม่ หนู8 ขวบแล้ว แม่จะให้หนูมาแต่งตัวแบบนี้ ไม่ได้นะคะแม่ เอาเถอะหน้าหนูยังเด็ก ไม่เป็นไรหรอกนะน่ารักดี เรามาคาเฟ่แมว เราก็ต้องแต่งตัวให้เป็นแมว น่ารักจะตาย แม่แล้วก็ทำตัวเป็นเด็กติงตองไปได้ นี่ ขอโทษค่ะ แม่คะ หนูอ่ะ ว่าไง มีที่ที่หนึ่งที่จะให้แม่ไปค่ะ ที่ไหนเหรอ เดี๋ยวค่อยบอกก็แล้วกัน เล่นกับแมวก่อน แม่คะ ไปไหนอีกแล้วเนี่ย แม่ฉันเนี่ยซนจริงๆเลย ตามมาตามมา แม่จะพาไปก่อน พวกลูกๆอ่ะ ต้องตามแม่ เข้าใจไหม แม่คะ อย่าบอกนะว่าแม่จะไปดงเห็ด ใช่แล้ว พวกเราจะไปเก็บเห็ดมากินกัน วันนี้แม่อยากทำแกงเปิดใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่เห็ดเยอะๆ แม่คะแต่มันอันตรายมากเลยนะคะแม่ ดูสิไอเห็ดพวกนี้ทำไมหน้าตามันน่าเกลียดจังเลยคะแม่ ดูสิคะแม่ มันทับหนูแล้วค่ะแม่ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ พวกเราต้องรอด เพราะนี่มันคือเห็ดมหัศจรรย์ กินแล้วจะเพิ่มพลังให้เรา แม่คะ หนูอยู่ตรงนี้ช่วยหนูด้วยค่ะแม่ โอ้ยแม่ก็ไม่ไหวแล้ว